สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เจ พี สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ สถานการณ์รักนะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ เราจะมาดูพลังงานอดีตปัจจุบัน แนวโน้มนะ แนวโน้มในอนาคต สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่าน ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวสมัครสมาชิกช่อง เบอร์บัญชีที่จะโอนยอดนะ ส่งสลิป แอดไลน์ มีราคามีกฎกติกาบอกนะคะ ราศีกันย์ลัคนากันย์เอาละค่ะ รายละเอียดอยู่ใต้ description นะ มาดูซิ ในอดีตราศีกันย์ลัคนากันย์ ความสัมพันธ์คุณเป็นอย่างไร ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขณะนี้เรายังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใด หนึ่งถ้วย สามดาบนะคะ สี่เหรียญ สถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นความรู้สึกนะ หวั่นไหว อ่อนไหว ความรักที่เข้ามาในหัวใจคุณ แต่สถานการณ์ยังไม่เป็นใจ มันมีของความเสียใจ สถานการณ์ยังไม่เปิดให้คุณพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนั้นนะคะ มีความอึดอัด มีความหึงหวง รวมกระทั่ง เราอาจจะไปเจอใครบางคนที่เราไม่สามารถแสดงออกความรักความรู้สึกได้ หรือคนคนนั้นติดปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง สถานการณ์ที่ไม่เป็นไปอย่างใจนะคะ คนคนนั้นไม่เปิดใจ คนคนนั้นมีใครบางคนอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์อาจเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน สถานการณ์รักสามเศร้าเราสองสามคนก็อาจเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ เราพยายามนะ เราพยายามความสัมพันธ์นั้น หรือเราพยายามกำลังรู้สึกว่าทำไมจะต้อง เอ่อทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่เราเหมือนพยายาม แต่เราไม่ได้สถานะในความสัมพันธ์ในความรักครั้งนี้ หรือความสัมพันธ์นี้มันนำมาซึ่งทำให้เราเสียใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะ ราศีกันที่ผ่านมา สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ คุณพยายาม เริ่มต้นใหม่นะ เปิดใจที่จะเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง เราจะปล่อยนะ เราตัดสินใจปล่อยใครบางคนออกไปนะ ในมุมมองใหม่คือเราไม่อยากได้ความสัมพันธ์ที่เป็นแบบเป็นไปไม่ได้ เราไม่อยากได้ความเสียใจ เราไม่อยากเอ่อได้ความสัมพันธ์ที่ทำให้เราเจ็บปวดเสียใจอะไรสิ่งนี้ แล้วก็ความอึดอัด ความหึงหวง หรือคนคนนั้นไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปนะคะ คุณกำลังจะหลุดพ้นหรือการตัดสินใจของตัวของคุณเองก็ได้นะคะ ที่ เราจะคุยน้อยลงกับคนคนนั้นนะ เราจะคาดหวังน้อยลง เราจะทำความเข้าใจและจะทำให้ตัวเองอะได้รับสิ่งใหม่ไม่เจ็บปวดนะคะ เราจะไม่ยึดสิ่งเก่าบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนเป็นไปไม่ได้ เราทบทวนแล้วก็คิดเพื่อปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการที่ทำให้เราเจ็บปวดเสียใจในการกระทำของเราเอง ที่เราทำให้ตัวเองต้องไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เสียใจ ต้องไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่พยายามอะไรสิ่งนี้หมอเห็นสิ่งนั้นนะคะ ทีนี้นะเดี๋ยวดูแนวโน้ม นะคะในอนาคตนะ จะบอกขออนุญาตขยายนะคะ ขยายพลังงานของ Judgment นะคะ Judgment เนี่ยนะคุณต้องการเป็นคนนั้นที่สำคัญที่สุดนะคะคือการที่ใครบางคนนะต้องเห็นเราสำคัญนะคะ เห็นคุณค่านะคะในความสัมพันธ์นี้แล้วก็ในระยะเวลา ที่คบหาดูใจเนี่ยคุณต้องการเป็นคนนั้นที่ในท้ายที่สุดแล้วเราจะสมหวังในความรักคือคุณต้องการสมหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ทีนี้มันมีสองสิ่งสองอย่างที่เข้ามานะคะอาจจะมีคนสองคนในความสัมพันธ์ที่เราจะต้องเลือกนะคะว่าเออเราจะเลือกคนนี้หรือเราจะเลือกคนนี้หรือเราไปเจอสถานการณ์ที่ คนคนนั้นนะคะไม่สามารถออกจากพันธนาการอะไรบางอย่างที่เขามีหรือยึดติดอยู่นะคะมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับตัวเราได้นะคะคือเรารู้แล้วแหละว่า เราไปรู้สึกอ่อนไหวกับใครบางคนแต่คนคนนั้นไม่พร้อมเปิดใจเคยเสียใจมาก่อน และบางบางคนนะคะในอดีตเราเคยไปรักใครบางคนไปหวั่นไหวอ่อนไหวกับใครบางคนที่มีเจ้าของและความสัมพันธ์นี้เรามองไม่เห็นว่าเขากับเราเนี่ยนะคะ จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จะเป็นแฟนกันแบบจริงจังชัดเจนนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเด็กๆอะนะคะ เขาอาจถูกใจเราเราอาจถูกใจเขาแต่ความสัมพันธ์นี้ในท้ายที่สุดแล้ว มันไม่มีอนาคต นะคะคุณมองเห็นสิ่งนั้นว่าความสัมพันธ์นี้ไม่มีอนาคตที่เรากับเขาจะเจอกันหรือร่วมทางเดินคือ เขาไม่ต้องการแต่งงานกับเราหรือเขามีคนคนนั้นของเขาแล้วหรือเขาเคยเจ็บปวดเสียใจแล้วก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จะ ขยับสถานะความสัมพันธ์อะไรสิ่งนี้หมอเห็นสิ่งนั้นนะคะคุณอดทนอยู่กับสถานการณ์นี้มานานมากแล้ว วันนี้ที่คุณได้มาชมคลิปนี้นะคะนับไปเจ็ดวันถึงหนึ่งเดือนไม่กำหนดระยะเวลาคลิปนี้ไม่มีเวลาหมดอายุนะคะคุณจะมาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้ราศีกันลัคนากันนะคะทีนี้แนวโน้มนะ ใน ในอนาคตนะคะคุณน่ะ นะจะพิจารณานะคะโดยที่เราจะไม่ไปรู้สึกกับใครเหมือนว่าเราไปติดต่อสื่อสารกับใครบางคนหรือใครบางคนเข้ามาพูดคุยกับคุณเนี่ยนะคุณจะให้ความรู้สึกนะเหมือนว่าเราจะเรียนรู้หรือดูไปก่อนว่าคนนั้นน่ะ นะโฟกัสสิ่งเดียวกับเราไหมในอนาคต นะเช่นถ้าคนนั้นไม่สามารถพัฒนาความรักหรือขยับความสัมพันธ์นะคะในระหว่างที่คุยหรือดูใจ ว่ามันจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไป เหมือนสิ่งที่คุณคาด คาดหวังนะคะในอนาคตที่จะขยับความสัมพันธ์ได้นะคะคุณก็จะไม่คุยนะคะคุณจะคุณจะรอคอยคนที่ จุดประสงค์หรือเป้าหมายเดียวกันในความสัมพันธ์นะหมอเห็นถึงสิ่งนั้น ใครบางคนที่มันเป็นอุปสรรคและปัญหานะคะไม่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็แล้วแต่นะคะที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปไม่ได้คุณจะตัดสินใจเคลียร์ออกไปนะคะคือเหมือนว่าเรารู้แล้วล่ะว่าคนนี้คุยเล่นเราจะไม่คุยเพราะเราอยากจะได้แฟนที่แต่งงานเราจะชัดเจนกับตัวเอง อะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาทำให้เราอ่ะไม่สามารถเปิดใจหรือนะคนอื่นเข้ามาคุยกับเราเช่นคนคนนั้นนะคะอาจจะคุยกับเราแต่ไม่ต้องการพัฒนาแต่อยากจะแค่คุย แค่คุยแบบเล่นๆนะคะคุยแบบเล่นๆคุยไปคุยมาอะไรสิ่งนี้นะคะเราก็จะรู้สึกว่าไม่ไม่อยากจะคุยนะคะมันมองไม่เห็นหนทางในอนาคตน่ะนะเราไม่อยากมีความสัมพันธ์ที่แบบ เราเจอคนเหงาคนหนึ่งที่บางทีเขาอยากคุยกับเรานะคะทีนี้พอเขาอยู่ในความเหงาของเขาได้เขาไม่ต้องการคุยกับเรา ถูกไหมคะไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์ที่เป็นเป้าหมายเดียวกันนะกลายเป็นว่านะความสัมพันธ์นี้มันวุ่นวายนะมันตีกันเขากับเราความขัดแย้งที่ไม่ได้เป็นเป้าหมายเดียวกันในอนาคตเช่นคนเหงาเขาก็จะคุยเฉพาะตอนที่เขาเหงา เวลาเขาอยู่ด้วยตัวคนเดียวเองได้มีพื้นที่ safe zone ส่วนตัวเขาก็จะหายเงียบไปจากคุณนะคะคุณก็คิดสิ่งนี้แล้วก็ความสัมพันธ์ใดที่มันเป็นแบบว่า ไม่ชัดเจนนะคะไม่ให้ความกระจ่างนะทำให้เราเสียใจนะคุณจะปล่อยออกไปอ่ะนะคุณจะปล่อยออกไปหรือหลุดออกไปไม่อยากได้ความรักที่เป็นแบบคุยแบบเล่นๆหรือความรักที่มันเป็นแบบเด็กๆอะไรสิ่งนี้คุณไม่อยากจะทำสิ่งนั้นแล้ว คุณจะดูนะคะแล้วก็แบบเข้าใจการกระทำของตัวเองด้วยเหมือนว่าเราจะไม่อนุญาตให้ตัวเราเองอ่ะไปเข้าไปเสี่ยงกับรักสามเศร้าเข้าไปเสี่ยงกับแบบความสัมพันธ์ที่มันไปไม่ได้แล้วเราก็ยังจะคุยอยู่อะนะคะหรือความสัมพันธ์ที่มันเป็นแค่โซเชียลออนไลน์ที่แบบ ไม่มีการตัดสินใจว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าของความสัมพันธ์นะคะคุณจะไม่เอาสิ่งนั้นคุณจะไม่ทุ่มเท หรือจะไม่ให้ระยะเวลากับใครบางคนที่ นะคะเขาเรียกว่ายึดติดเช่นมีเจ้าของนะความสัมพันธ์ที่มีเจ้าของอ่ะคุณจะไม่เอาคุณจะไม่ทุ่มเทความรู้สึกกายใจอะไรสิ่งนั้นนะคะเหมือนเราพยายาม กำลังจะใช้ ความเข้าใจอ่ะนะความเข้าใจเป็นเหตุเป็นผลคุณจะเรียนรู้ใหม่ที่แบบทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขคือมันเหมือนว่าทุกอย่างการกระทำของคุณนะอนุญาตให้ใครก็ได้ที่มาคุยกับเราแล้วเราก็รับไมตรีไว้โดยที่แบบคนนั้นอาจจะทำให้เราเสียใจคนนั้นอาจจะเป็นคนแค่คนขี้เหงาก็คุยกับเราบางครั้งบางขณะแล้วเราก็เฝ้ารอพัฒนาความสัมพันธ์เขาก็ไม่ได้อยากมีแฟนเขาก็อยากแค่แก้เหงาอะไรสิ่งนี้นะคะหรือเราไปเจอความสัมพันธ์ที่แบบเขามีคนของเขาแล้วเราก็ไม่ได้ตัดสินใจออกมาสักทีเราก็พยายามอยู่นั่นแหละทนอยู่ในความอึดอัดอะไรก็แล้วแต่จนเราเสียใจนะคะทีนี้คุณก็เลยคิดว่าอ้าวทำไมเราจะต้องไป ให้โอกาส ตัวเองอะนะคะแปลว่าการกระทำของเรายังให้โอกาสตัวเองอะนะคะต้องอยู่ในความเสียใจต้องอยู่ในความอึดอัดทำไมเราไม่เอาตัวเราเองออกมานะไปมั่นคงกับ ใครบางคนที่แบบไม่ได้ไม่ได้ลงทุนกับเราในความสัมพันธ์อะไม่ได้ที่จะเปิดใจนะคะอะไรสิ่งนี้แล้วมันทำให้เราเหนื่อยเหนื่อยมากๆที่ผ่านมาเหนื่อยมากคิดมากอะนะคะ คนที่ คนที่มีคนที่เขาเจ้าของเขาคุมอยู่อะไรสิ่งเนี้ยนะคะเราทำไมต้องไปไปรอคอยสิ่งนั้นอะไรแบบเนี้ยหรือว่าคนหรือว่าใครบางคนที่แบบคุยบ้างไม่คุยบ้างให้เราเฝ้ารอแล้วก็มั่นคงอยู่ตรงเนี้ยนะคะหรืออาจจะเป็นความเชื่อหรือความนึกคิดของกรรมหรือวิบากกรรมในความเชื่อของเราเองก็ได้ว่าเออคนเนี้ยเป็นคู่เป็นเนื้อคู่ของเราเราเออเราจะรอคอยคนนี้อะไรสิ่งเนี้ยมันอาจจะเป็นสิ่งนี้ก็ได้แต่ทีนี้คุณก็เลยได้รู้จากการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะว่าในเมื่อถ้าเขาอ่ะกลัวความรักหรือนะเขาไม่เหมาะสมนะคะที่จะให้ความรักกับเราหรือว่าเขาไม่มั่นใจที่จะมีเราเป็นแฟนหรือเขามีคนของเขาแล้วเนี่ยทำไมนะคะเราไปเจอคนของคนอื่นทำไมเราจะต้องเฝ้ารอคนคนนี้ทำไมเราไม่หลุดออกมาอะไรสิ่งนี้นะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นเหมือนว่าเราจะทำสิ่งใหม่การกระทำของเรานะคะเราจะไม่พูดเรื่องภพชาติหรืออะไรแล้วเราจะปล่อยตัวเราเองหลุดออกมาจากใครบางคนนะใครบางคนที่เราแบบเอ่อมันเหมือนว่าหมอไม่รู้นะว่าราศีกันลัคนากันเป็นตัวคุณเองที่มีคนของตัวเองแล้วก็คุยกับใครบางคนแล้วเราตัดใครสักคนไม่ได้นะในในสถานการณ์เราไปเจอใครบางคนที่ยังไม่แห้งไม่ขาดกับคนของเขาก็ได้นะคะแล้วยังไม่ได้อิสระนะคะมีไอ energy พลังงานของความสองจิตสองใจที่อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องการเงินความมั่นคงหรืออะไรก็แล้วแต่ของเขากับคนคนนั้นหรือของตัวคุณเองกับคนของคุณก็ได้ทั้งหมดนะคะคือมันเป็นกรรมหรือวิบากกรรมที่ตัวเราเนี่ยได้กระทำหรืออนุญาตให้ใครบางคนมาเอาเปรียบเราในความสัมพันธ์แล้วเราต้องเสียใจนะถึงเวลาที่เราจะทบทวนหรือตัดสินใจนะคะเพื่อนๆหมอไม่รู้ว่าคุณเป็นคนที่นะมีคนของตัวเองอยู่แล้วก็คุยกับใครบางคนเพื่อหาโอกาสเพื่อหาโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่เพื่อหลุดจากความสัมพันธ์ที่ไม่ตอบโจทย์โดยที่เรายังไม่ได้ขาดกับคนนั้นนึกออกไหมคะเรายังไม่แห้งไม่ขาดกับคนของเรายังไม่ได้เลิกแต่เราคือเปิดโอกาสให้ตัวเองคุยกับใครบางคนหมอไม่รู้ว่าคุณอยู่ในราศีกันที่เป็นแบบไหนนะคะอันนี้หมอจะไม่ได้ตัดสินทีนี้บางทีราศีกันลัคนากันบางคนตัวคุณเองอะโสดใช่ไหมคะโสดนานและและเราอะไปเจอสถานการณ์ของเราไปหวั่นไหวกับใครบางคนที่เขาไม่ได้ไม่ได้ต้องการแต่งงานมีแฟนแล้วเรารู้สึกดีต่อกันนะคะตอบโจทย์อะไรในความรู้สึกอะไรสิ่งนี้นะคะแต่คนคนนั้นมีคนของเขาแล้วนะอันนี้หมอไม่รู้ว่าคุณอยู่ในพลังงานไหนนะคะให้มันบอกในสถานการณ์ว่าให้เราทบทวนว่าเราเนี่ยนะควรจะทำสิ่งใดที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์หรือความรู้สึกของเราได้รับการเติมเต็มไปในอนาคตทีนี้บางทีถ้าตัวเราเนี่ยนะคะไปอยู่ในสถานการณ์ที่อนุญาตให้ตัวเองอะไปเสียใจหรือไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นซ้อนหรือเป็นรองนะคะบางครั้งความรักหรือสิ่งที่เรากระทำเนี่ยมันเป็นการกระทำของเราเองที่เราคิดว่าสิ่งนั้นน่ะเออมันเป็นสิ่งใหม่ที่ทำให้เราเข้ามาเติมเต็มจิตใจของเราแต่ในความเป็นจริงอ่ะมันเป็นความ ลุ่มร้อนนะคะมันเป็นความลุ่มร้อนนะมันไม่ได้เป็นโชคชะตาพรหมลิขิตคือเกิดจากการกระทำของเราเองที่เราจะต้องการอะไรบางอย่างนะคะคือการกระทำของเราถ้าเหมือนว่าเรายังไม่ได้เลิกกับใครสักคนแล้วเราไปเปิดโอกาสให้ตัวเอง นะคะ อ่าแบบว่าเราต้องการความสุขนะความสุขคุยกับคนนี้นะความสัมพันธ์ใหม่แล้วเราก็คาดหวังว่าถ้าเรามีคนใหม่ที่ดีเราจะเลิกกับคนเก่าเพื่ออะไรคะเพื่อหันมาหาใครใหม่หรือสิ่งใหม่อะนะคะเนี่ยสิ่งเนี้ยที่เรากระทำแต่ทีนี้ในในสิ่งเนี้ย มันกลับกลายเป็นว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์นะมันไม่ได้ตอบโจทย์ว่าคนคนนั้นอาจจะไม่ได้โสดนะคะ ไม่ว่าคุณมีคนของคุณไหมนะถ้าคุณมีคนของคนแล้วแล้วคุณทำสิ่งนั้นเหมือนที่หมอพูดหมอไม่รู้นะว่าใครมันเป็นสิ่งนี้หมอจะไม่ได้ว่าราศีกันทุกคนเพราะหมอเห็นสิ่งนั้นว่าราศีกันที่มีแฟนแล้วแล้วไม่ได้ตอบโจทย์ในความรักคือแต่งงานอาจจะอยู่นานมากแล้วและเราเปิดโอกาสให้เจอใครบางคนแล้วคนคนนั้นก็ไม่ได้ว่างนะคะคือว่า คนที่มีปัญหากับความรักความสัมพันธ์ไม่มีความหวานและความเกิดความเบื่อหน่ายกับคู่ครองของตนแล้วมาเจอกันมาถูกใจกันโดยที่ยังไม่ได้เลิกกับคนของใครสักคนนะคะนึกออกไหมมันเป็น energy แบบนี้ที่หมอจะบอกนะคะ แต่ทีนี้คุณน่ะกำลังเข้าใจผิดว่าเรากำลังจะต้องการความรักกับใครบางคนที่เขาก็ขาดแคลนเพราะคนนั้นก็ต้องการความรักจากเราเราก็ต้องการความรักหรือความหวานความโรแมนติกต่างคนต่างขาดแคลนที่จะหาสิ่งใหม่ ทั้งคู่จะไม่สามารถตอบโจทย์หรือเติมเต็มให้กันและกันได้นะคะนึกออกไหมนะเพราะว่าสิ่งนั้นน่ะนะเหมือนว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็คาดหวังกับอีกฝ่ายอีกฝ่ายก็คาดหวังกับอีกฝ่ายโดยที่นะการกระทำนี้มันก่อเกิด <coughs> มันก่อเกิดกรรมหรือวิบากกรรม นะก็คือในลักษณะที่แบบว่ามีคนของตัวเองแล้วไปคุยกับคนอื่นนะคะหรือว่าคนคนนั้นก็มีคนของเขาแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เลิกกันไม่ได้หย่านะคะคือแบบเป็นกิ๊กกันอย่างนี้นะคะความสัมพันธ์นี้ในท้ายที่สุดนะคะก็คือคุณจะได้รับรู้ว่ามันไม่ได้เป็นความสุขมันเป็นความทุกข์ที่ในท้ายที่สุดแล้วมันเหมือนว่าเราอ่ะไม่ได้ตัดสินใจเอาความเหนื่อยใจกับคนของเราอ่ะออกไปตัดออกไปนะคะความเสียใจความไม่ได้ยังใจเนี่ยตัดออกไปแต่เรายึดไว้เพราะมันมีความมั่นคงในชีวิตบางอย่างเช่นการงานการเงินการงานที่ยังถูกผูกกันอยู่หรือลูกอะไรสิ่งนี้นะคะ ทีนี้พอเราเอาปัญหาเข้ามาใหม่มันเหมือนว่าการกระทำของเราอ่ะเอาปัญหาเข้ามาใหม่นะปัญหามีที่หนึ่งยังไม่ได้แก้เอาปัญหาที่สองมาการเป็นคนคุยเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้นะในท้ายที่สุดคุณจะเข้าใจนะคุณจะเข้าใจว่าอุ๊ย เราเอ่อทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาดไปนะคะทีนี้คนที่คุณไม่ได้มีคนของคุณนะคะคุณไม่ได้มีคนของตัวเองนะคุณไม่ได้มีแฟน คุณไม่ได้แต่งงานอยู่แต่คุณไปเจอใครบางคนที่เขาอ่ะไม่ได้พร้อมที่จะมีแฟน นะเราอยู่ในสถานการณ์นั้นแหละนะ ทีนี้ไพ่บอกว่าบางทีเราอาจไปเจอใครบางคนที่เคยเจ็บปวดเสียใจและไม่พร้อมที่จะสานความสัมพันธ์แบบความรักเราก็แค่คุยนะคุยคุยมองไม่เห็นอนาคตเขาไม่อยากมีความรักนะ เอ่อทีนี้บางคนราศีกันลัคนากันคุณอาจไปเจอใครบางคนที่มีเจ้าของด้วย นะมีเจ้าของแบบ เออเขาอยากมีเราในชีวิตเราก็อยากมีเขารู้สึกเหมือนว่าได้รับความได้รับความรักหรือคนถูกใจแต่คนคนนั้นก็ไม่สามารถมามอบความรักนะมาเติมเต็มให้เราได้นะคือการกระทำเราคิดว่าโอเคมีคนคนนี้อยู่ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ก็ยังดีกว่าเราอะไม่ได้มีใครสักคนอะไรสิ่งนี้นะมันมองมองเห็นถึงสิ่งนั้นแต่ละคนน่ะจะมีเหตุผลของตัวเองหมอจะไม่ได้ เอ่อ judge หรือตัดสินคุณนะว่าคุณมีครอบครัวแล้วแต่คุณอยากจะกิ๊กคนนี้หรือคนคนนั้นมีครอบครัวแล้วไม่พอใจคู่ของตัวเองก็มากิ๊กกันอันนั้นหมอจะไม่ตัดสินนะคะอันนี้หมอจะอธิบายตามไพ่นะว่า ต่างคนต่างมันมีเหตุผลว่า เราอะนะคะกำลังอยากได้ความรักความอบอุ่นจากใครสักคนหนึ่งแต่ทีนี้การกระทำนั้นน่ะมันทำให้เราอึดอัดและเราเสียใจสิ่งนั้นใช่หรือเปล่านะคะคุณน่ะกำลังจะเข้าใจสิ่งที่หมอพูดหรืออธิบายถ้าสมมติคุณฟังหมอแล้วคุณคุณเข้าใจเออจริงว่ะ สมมติถ้าเราอยากจะเลิกกับคนของเราเราต้องพิจารณาว่าเออที่ผ่านมาเราพึ่งพิงอาศัยคนนี้ได้คุณจะต้องตัดสินใจว่าเราควรเปลี่ยนแปลงหรือจบสถานการณ์อะไรบางอย่างให้มันถูกต้องและเราค่อยทำชีวิตของเราใหม่ นะคะขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณหรือกรรมหรือวิบากกรรมของเรานะถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งนี้ เรายังไม่ได้โสดและเราคุยกับคนใหม่ผลของการกระทำที่มันไม่เป็นอะไรไปยังใจที่เราต้องการเนี่ยนะเราไม่สามารถควบคุมได้นะคะเราก็เลยไปเจอใครบางคนที่ไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความรักไม่พร้อมที่จะเข้ามาเยียวยาหรือดูแลจิตใจก็คือเขาก็ต้องการความรักเขาก็เรียกร้องจากเราโดยที่บางครั้งอาจจะไม่ได้ให้อะไรเรานะคะทีนี้มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยทุกข์ใจร้อนรนร้อนรุ่มกระวนกระวายใจอ่ะมันเหมือนทุกข์หนักที่ ทำให้ energy เก่าก็ยังไม่จบ energy ใหม่ก็เข้ามาความสัมพันธ์มันไปไม่ได้อะมันก็กลายเป็นพันแหนะคะลิงพันแหนะคะ ความสัมพันธ์ใหม่ก็เริ่มไม่ได้ความสัมพันธ์เก่าก็ยังสิ้นไม่ขาดทีนี้ใครแล้วเป็นคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยความเสียใจความเจ็บปวดเสียใจนั้นคือการกระทำของเราเองนี่หว่าเราอนุญาตให้ใครบางคนเข้ามาหาเรานึกว่าจะเป็นที่หมายใหม่ที่ไหนได้กลายมาเป็นทำให้เราทุกข์เสียใจทีนี้บางครั้งเราก็อาจจะไปรู้ว่าคนคนนั้นแม่งก็มีคนอื่นคนของเขาอยู่นี่หว่ามันก็ยังไม่ได้เลิกลาหย่าร้างไม่ได้แห้งไม่ขาดแล้วทำไมเราจะต้องไปคบกับเขาไปคุยกับเขาอะไรเนี่ยสิ่งเนี้ยบางทีคนคนนั้นก็คุยกับเราบ้างโดยเฉพาะตอนที่เขาเหงาตอนที่เขาดีคนของเขาเขาก็ไม่ได้สนใจเรานะทีนี้เราเลยรู้สึกโหยหาหรือขาดแคลนไปใหญ่เลยเนี่ยนะคะ ต้องต้องพิจารณาว่าคุณอยู่ใน energy ไหนพลังงานไหนทีนี้มันทำให้คุณน่ะรู้สึกขาดขาดไปใหญ่เลยนะคะที่เราจะได้ความรักใช่ไหมคะเราจะอยู่กับตัวเองได้เราก็อยู่กับตัวเองไม่ได้นะคนที่เรามีอยู่ก็ไม่ตอบโจทย์เราเราก็ไม่กล้าเลิกด้วยอะไรปัจจัยเหตุผลของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะไม่เหมือนกันนะหมอจะไม่ยกตัวอย่างดีเทลตรงนั้น พอเราไปหาคนใหม่ปุ๊บคนนั้นก็ไม่ได้มาเติมเต็มใจเราเราก็รู้สึกขาดแคลนใหญ่เลยนะไม่มีเวลาที่จะจบสิ้นของความเจ็บปวดหรือเสียใจเนี่ยนะให้มันค้างคาอยู่อย่างนั้นอะปวดหัวกุ้มใจเสียใจนะมันควรจะสิ้นสุดสิ่งที่เหนื่อยเหนื่อยอะนะทีนี้คนที่เรามีอยู่ไม่ต้องการเราคนที่เราไปหาคนใหม่เขาก็ยังไม่ต้องการเราเพราะเขาก็ยังไม่ได้เลิกกับคนของเขาใช่ไหมคะกลายเป็นว่าตัวเราเองเนี่ยแหละนะคะ ทำให้ตัวเราเองเนี่ยเสียใจนะการกระทำการกระทำนะคะการกระทำของเราเองเราก็เลยรู้สึกเหมือนว่าหมดความมั่นใจนะที่จะทำไมคะที่จะเคลียร์ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างปัญหามีข้อที่หนึ่งเราไปเอาอันที่สองเข้ามาผูกกลายเป็นว่าไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้เลยนะคะกลายเป็นตัวเราที่ไม่สามารถปลดล็อกอะไรได้เลยนะคะเหมือนคนที่เอาปัญหามาเพิ่มทำให้เบื่อหน่ายเออเบื่อหน่ายนะหาทางออกไม่เจอสับสนวนเวียนวุ่นวายใจไปอย่างมากนะคะ ทีนี้กลายเป็นว่าเรามีปัญหาทางเดียวเราจะตัดตรงนั้นออกแล้วก็มีความสุขกับตัวเองโดยที่จะเติมเต็ม เติมเต็มใจของเราเองเนี่ยแบบกอดตัวเองอะไรสิ่งนี้นะคะเราก็ไม่ได้กอดตัวเองเราไปให้คนอื่นมากอดเราแต่คนนั้นต้องการให้เราไปกอดเขาปลอบเขาอะไรสิ่งนี้มากกว่ากลายเป็นว่าการกระทำเนี้ยมันขัดแย้งนะคะขัดแย้งนะหมอไม่รู้นะว่าใครบางคนไปอยู่ในสถานการณ์อะไรอย่างไรนะคะ นะมองเห็นถึงความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องนะไม่ถูกต้องไม่ถูกศีลธรรมอะไรสิ่งนี้ได้ด้วยนะคะเหตุผลเนี้ยนะคะการที่จะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคุณพยายามจะควบคุม นะควบคุมความรู้สึกตัวเองเพื่อเข้าใจว่าเราจะต้องทำอะไรที่มันเป็นภาพใหญ่ที่เรา ถ้าเราเลิกคนนี้เราไม่อยากอยู่เราตัดสินใจว่าเลิกนะภาพใหม่หรือโอกาสใหม่ที่เราเริ่มคือเราเริ่มกับตัวเอง เราเริ่มกับตัวเองนะคะเราเริ่มตัวเองเรารักตัวเองเห็นคุณค่าตัวเองเราจะไม่วนซ้ำลูปเดิมแค่เราเปลี่ยนคน นะนึกออกไหมถ้าความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบ ยังไม่ดีหรือมีปัญหาเราควรเคลียร์สิ่งที่มันเป็นปัญหาอยู่ก่อนนะไม่ควรหาปัญหามาเพิ่มและเราคิดว่านั่นมันจะเป็นทางออกที่ดีอันนั้นไม่ใช่นะอันนี้ เอ่อหมอจะให้คำตอบคุณไปเลยนะไม่รู้นะว่าพลังงานไพ่วันนี้มันอ่านเป็นของใครนะคะถ้ามันไม่ได้ตรงกับคุณนะปล่อยทิ้งข้อความบางข้อความนั้นทิ้งออกไปนะคะราศีกันลัคนากันแต่ถ้าเกิดว่ามันตรงกับเราเราก็ต้องคิดใหม่นะคะว่าเราจะต้องทดลองใหม่หรือมุมมองใหม่ที่เราจะควบคุมหรือจัดการมันได้นะจัดการมันได้ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะให้คุณพิ คิดพิจารณานะคะคิดพิจารณาแล้วคุณอ่ะจะได้คำตอบ นะได้คำตอบว่าเออเราควรทำสิ่งนี้เราควรทำสิ่งนี้แต่บางสิ่งบางอย่างที่เราเลือกกระทำไปแล้วอันนั้นคือทำให้เรายิ่งเสียใจ นะคะโดยที่บางทีเราอาจจะมีความคิดว่าถ้าเราไม่มีคนนี้อยู่เราลองหาคนใหม่ก่อนถ้าคนใหม่ดีเราค่อยเลือกคนเก่าแล้ววิ่งไปหาคนใหม่อย่างเงี้ยคือมันจะเป็นการวนลูปที่ไม่จบสิ้นนะไม่จบไม่สิ้นนะคะคือแบบ คนใหม่ก็สักพักหนึ่งก็คล้ายๆคนเก่าอ่ะนึกนึกออกไหมคะดวงมันจะไม่เปลี่ยนเพราะการกระทำเราขาดแคลนหาคนที่ดีกว่าอีกคนหนึ่งมาในรูปแบบความรักเพราะความรักถ้าเราคาดหวังเยอะพอไม่เป็นอย่างหวังเราก็ทุกข์เราก็เสียใจแต่เราอะลืมกลับมามีความมั่นคงกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองว่าโอ้เราจะต้องรักตัวเองก่อนนะทีนี้พอเรารักตัวเองเราจะไม่ต้องคาดหวังว่าให้ใครมาเติมเต็มให้เรานะคุณจะเข้าใจสิ่งนี้มันจะหลุดพ้นทีนี้พอคุณว่างหรือคุณโสดจริงๆคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ว่าอ๋อ มันเป็นกรรมหรือวิบากกรรมการกระทำอะไรบางอย่างที่ใครบางคนอยู่ในชีวิตเรานะคะเพื่อนๆมันจะเป็นสิ่งนี้ว่าเออเราเสียใจเพราะเราคาดหวังแล้วไม่เป็นอย่างใจนะและเราก็อารมณ์เราก็ลงผูกไปคนนี้แล้วมันก็ตัดคนเก่าไม่ออกตัดคนใหม่ก็ไม่ออกอะไรสิ่งนี้นะคะคือการกระทำของเราที่เราคิดว่าเออมันน่าจะเป็นสิ่งเป้าหมายใหม่ที่ดีกว่าแต่เราคิดผิดนะคะเราคิดผิดทำให้เราอึดอัดนะคะบางทีอาจจะทุกข์หนักกว่า ทุกข์หนักกว่าสิ่งตอนที่เรายังไม่ได้เปิดโอกาสคุยกับคนใหม่ก็คือเราก็แค่เครียดกับคนเก่าใช่ไหมคะที่เราเหมือนว่าจะเลิกก็ยังเลิกไม่ได้สักทีอะไรเป็นสิ่งเนี้ยมันเป็นแบบนี้นะคะ ราศีกันลัคนากันนะบอกว่าพลังงานของคุณเนี่ยมันเหมือนว่า เราอะนะคะพยายามพยายามกลับมาอยู่กับความเอ่อความสุขของตัวเองนะคะความสุขของตัวเองให้ได้ว่าเราอะจะมีความสุขเมื่อ บุคคลอื่นที่อยู่ในความสัมพันธ์ของเราอะนะคะไม่ได้ตอบโจทย์นะไม่ได้ตอบโจทย์บางสิ่งบางอย่างที่เราคาดหวังเช่นคู่ของเราที่อยู่เนี่ย เขาก็ไม่สามารถตอบโจทย์หรือทำอะไรถูกใจเราไปทุกอย่างนะคะด้วยอะไรก็แล้วแต่ด้วยเวลาที่ยาวนานด้วยความสัมพันธ์นี้ไม่มีใครที่ซื่อสัตย์นะคะเสมอไปมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะคะหรือเรากำลังจะเริ่มต้น เปิดโอกาสให้ตัวเองใหม่เนี่ยนะคะ ทุกวันนี้มันมีความเสี่ยงแล้วก็หาคนที่ซื่อสัตย์ในความรักความสัมพันธ์มันยากนะคะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะในความสัมพันธ์แต่ถ้าเราอะนะไม่ได้ยึดไม่ได้ยึดติดกับอารมณ์คนใครก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเรารักตัวเองแล้วเราเข้าใจนะคะ สิ่งนี้มันจะหลุดมันจะหลุดออกนะคะมันจะหลุดออกจาก ความสัมพันธ์คนของคนอื่นหรือใครบางคนมาทำให้เราเสียใจคืออย่าคาดหวังกับอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่เป็นที่ตัวเรากระทำนะคะนึกออกไหมคะชาวราศีกันลัคนากัน นะเอาละค่ะ คุณอาจไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติที่เป็น เอ่อราศีเมษลัคนาเมษนะคะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ได้นะน่าจะประมาณนี้นะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ตอนนี้ราศีกันย์ลัคนากันย์หมอว่าคุณน่าจะอยู่ในขั้นตอนของการจะต้องได้รับรู้หรือเข้าใจทางเลือกทางเดินใหม่ที่คุณจะเลือกเองอยู่กับตัวเองมากกว่านะการกระทำของตัวเอง เราทำสิ่งใดเราก็จะได้สิ่งนั้นนะคะ ถ้าเราอยากจะมีความสุขเราคาดหวังกับตัวเราเอง เรารักตัวเองหรือเรากอดตัวเราเอง ดีกว่าคาดหวังให้คนอื่นทำสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือคนของเราหรือคนใหม่หรือใครก็แล้วแต่มันจะวนลูปเหมือนเดิม แค่เราเปลี่ยนพระเอกหรือนางเอกไว้แค่นั้นเองค่ะนะคะเพื่อนๆแต่ทีนี้ถ้าคุณมาโฟกัสที่ตัวเอง เรารักตัวเอง เราจะตอบโจทย์ให้ตัวเอง เราจะเห็นคุณค่าตัวเอง ไม่ว่าเราจะอยู่กับใครก็แล้วแต่เราจะเข้าใจว่าโอเคฉันจะไม่อนุญาตให้ใครมาทำให้ฉันเสียใจ หรือจะไม่คาดหวังกับใครบางคนที่เขาไม่ได้เป็นหวังหวังแล้วฉันก็จะเสียใจหนักหนานะอะไรสิ่งนี้นะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะหมอแจนเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ถ้าบางข้อความไหนที่มันไม่ได้ตรงกับคุณก็เป็นข้อความของเพื่อนๆคนอื่นๆนะคะ ส่วนใครที่อยากปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์ คุณกำลังเจอสิ่งนี้อยู่ และฉันอยากจะตัดสินใจว่าเออใน A ดีใน B ดีหรือฉันจะอยู่โสดดีหมอแจนปรึกษานะคะดูดวงส่วนตัว อันนั้นจะได้เป็นคำตอบของคุณเอง เอาละค่ะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะเพื่อนๆนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ